โหใส่ชุดกีฬามาแบบนี้ต้องมา อะไรเกี่ยวกับกีฬาแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า กีฬาอะไรคะ
กีฬากระโดดเชือกค่ะ
แล้วความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ประตูบ้านกับหน้าต่างค่ะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
รองเท้ากระโดดไกลคู่แรกเป็นของตัวเองครับ
น้องลิลลี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
นัก gymnastic แชมป์โลกค่ะ
โอ้ ต้องอย่างนี้
ขยับแล้วครับ ผมอยากจะบอกว่าเด็กคนนี้คือเจ้าของสถิติกระโดดเชือกประเทศไทยครับ โจทย์ต่อไปคือต้องได้มากกว่า หกสิบแปด ครั้ง
โอ้ย
เราไปชมภาพ super slow ช้าๆพร้อมกันครับ
ให้ได้นะลูก
สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ด
โอ้โห สุดยอดตัวเลขที่ได้คือเจ็ดสิบครั้งครับ
เก่งมากลูก
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจครับเราจะท้าน้องดามเนี่ยเขย่งก้าวกระโดด เอาสถิติมารวมกัน ให้ได้ระยะทางมากกว่าสิ่งที่เขาเคยทำได้ในการเขย่งก้าวกระโดดนะครับน้องดามมีโอกาสสองครั้งเช่นกันครับเลือกครั้งที่ได้สถิติดีที่สุดครับ ระยะเป้าหมายนะครับต้องการอีก สิบจุดสองหนึ่ง เมตร จะได้ สถิติที่รายการต้องการครับ สถิติเดิมคือ เก้าจุดเก้าสี่ ครับ ต้องการ สิบจุดสองหนึ่ง นะครับ ขย่งแล้วครับ กระโดด
เกินนะ
ผมว่าเกินสิบนะ
เกินนะ
ผมว่าเกินสิบต้องดูธงกันครับ ดูธงกันครับ ธงขาวขึ้นครับเอาแล้วครับธงขาวขึ้นแล้วก็มาลุ้นระยะครับต้องมากกว่า สิบจุดสองหนึ่ง นะครับ นี่คือจุดตกครับ เป้าหมายต้องการ สิบจุดสองหนึ่ง นะครับ สถิติเดิมคือ เก้าจุดเก้าสี่ นะครับ
หนึ่งศูนย์
ไม่ถึง
ศูนย์หนึ่ง
ไม่ถึง
เยอะกว่าเดิมครับแต่ไม่เข้าเป้าหมายที่เราต้องการครับ โอกาสเหลืออีกหนึ่งครั้งครับนี่จะเป็นการกระโดดครั้งสุดท้ายแล้วพลาดไม่ได้ด้วยเป้าหมายคือ สิบจุดสองหนึ่ง เมตรนะครับ เก่งก้าวกระโดด
โอ้ย
ขึ้น
เกินเกิน
ไกลขึ้น
เกินเกินแล้ว
เกินเกินเกิน
ดูธงนะครับดูธงหน่อยครับธงขาวหรือเปล่าครับธงขาวครับเอาละครับธงขาวครับ คราวนี้ก็มาลุ้นระยะครับ
หนึ่งศูนย์ จุดสองเจ็ด
สิบจุดสองเจ็ดครับ สำเร็จโอ้โหทำได้ครับ ระยะรวมที่ได้คือ สิบห้าจุดสี่สอง เมตรครับไปชมภาพช้าครับขย่งเก้ากระโดด
สวยงาม
สวยมากครับ ดูจุดตกครับมาเหยียบ
สวยเลย
โอ้โหยังเข้าไม่ได้หน่อยเนาะ
เข้าไปได้อีก
ยังเข้าได้หน่อยเนาะ
โอ้แต่มันกะยากอะดิ
ใช่ครับใช่ครับ โอ้โหแล้วตรงนี้ครับจังหวะเด็กไทยบินได้ครับ
นี่ฮะโอ้โหบินแล้วตายแล้วตายตาย
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมมากครับ เก่งมากดามลูกเก่งมากครับตามเวทีเลยครับ เข้าสู่ภารกิจสุดท้ายของน้องลิลลี่ครับ ภารกิจนี้ เราประยุกต์กีฬา gymnastic มาทำเป็นเกมท้าทายลิลลี่ครับท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
สิ่งที่เราท้าทายลิลลี่คือให้ใช้ทักษะ gymnastic ลังกาหลังข้ามริบบิ้น ที่ความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ
อุ้ย
อุ้ยทำไมไม่ค่อยเป็นค่อยไปล่ะลูก
สักร้อยหนึ่งร้อยสองไปก่อนไหม
ลิลลี่ลูกพร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยลูก
เฮ้ย
เดียว
โอ้โหสวยมากอ่ะ
โอ้สวยงามฮะ
นี่นี่ลูกหนูเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นี่คือหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรรายการไม่มีอะไรจะท้าหนูแล้วลูกหนูอยากท้าตัวเองหรือเปล่า
อยากค่ะ
หนูหนูอยากท้าที่ความสูงเท่าไหร่ลูก
ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มด้วยตัวเองลูก สุดยอดครับน้องลิลลี่ครับ โอ้โห สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ